ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกการต่อสู้ จะเกิดขึ้นบนเวทีที่มีแสงไฟสว่างไสว และกรรมการคอยเป่านกหวีดให้เริ่มต้นอย่างยุติธรรม บางครั้งมันเกิดขึ้นในตรอกแคบๆ ซอยมืดๆ หรือริมถนนที่ไร้พยาน ไม่มีเวลาให้ตั้งท่า ไม่มีเสียงระฆังเริ่มยก มีเพียงแค่สัญชาตญาณกับการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีเท่านั้น ศิลปะการต่อสู้บนท้องถนน จึงไม่ใช่แค่ใครหมัดหนัก หรือใครเตะแรง แต่มันคือ ใครเอาตัวรอดได้ก่อน ใครหยุดภัยคุกคามได้ไวที่สุด และใครสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่ลังเล และแน่นอนที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงความรุนแรงทุกครั้งที่เราทำได้ แต่ถ้าถึงจุดที่คุณไม่มีทางเลือกจริงๆ มวยไทยอาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆของใครหลายคนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้ป้องกันตัวในยามฉุกเฉิน เพราะมวยไทยถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพมาก เน้นการโจมตีระยะประชิด มวยไทยช่วยสร้างพื้นฐานท่าทางที่มั่นคง คล่องแคล่ว และสามารถใช้เทคนิคจับ โยน และเตะสวนได้ดี คลิปนี้เราลองไปดูคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่น่าสนใจ ที่หลังจากได้รับชมคลิปประสิทธิภาพมวยไทยบนท้องถนนกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า มวยไทยเป็นศิลปะที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันตัว และเป็นสไตล์ที่ดีสำหรับการต่อสู้ แต่อย่าลืมนะ ทุกคนที่เข้ามาอ่าน อย่าเริ่มการต่อสู้ก่อนเด็ดขาด ทางที่ดีที่สุดคือหนี และถ้าจำเป็นต้องสู้จริงๆ ก็ขอให้จบให้ไวที่สุด ท่านต่อไปครับ ถ้าฉันกำลังจะสู้กับใคร แล้วเขาเริ่มยืดเส้นแบบมวยไทยนะ ฉันจะนึกขึ้นได้ทันทีว่าลืมปิดเตาไว้ที่บ้าน ขอให้อ่านต่อไปครับ ฉันว่าไม่มีใครคิดหรอกว่า มวยไทยไม่เหมาะกับการป้องกันตัว มันชัดเจนอยู่แล้วว่าได้ผล ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า มวยไทยจะไร้ประโยชน์ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้ของคุณ คือจอห์นวิกเท่านั้นแหละ ท่านต่อไปครับ ถ้าถีบหน้าใช้ได้ดีมากเวลาเอาตัวรอดบนท้องถนน ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีเรื่อง ผู้ชายคนนั้นพุ่งเข้ามาหวังจะชก ฉันก็แค่ใช้ถีบ ดันไว้หลายครั้ง เพื่อถอยระยะ จนมีคนมาห้ามได้ทัน ขอเมียนต่อไปครับ สำหรับฉัน ข้อได้เปรียบหลักของมวยไทยคือการเตะต่ำ คนที่ฝึกมวยไทยจะชินกับความเจ็บจากการเตะกันที่หน้าแข้ง แต่คนทั่วไปไม่ชิน โดนไปไม่กี่ดอกก็ยืนไม่ไหวแล้ว เราแค่เดินหนีไปได้เลย ความคิดเห็นต่อไปเป็นคนไทยนะครับโดยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าได้ศึกษามวยไทยจริงๆคุณจะหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทเพราะการโจมตีอาจทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บสาหัสได้ ความเห็นต่อไปครับ ความจริงคือมวยไทยคือศิลปะการต่อสู้แบบหมัดเดียวจอดถ้าใช้บนท้องถนนโดนเตะเข้าไปแค่ครั้งเดียวจากนักมวยไทย มีสิทธิ์หลับกลางอากาศได้แน่นอน ท่านต่อไปครับ มวยไทยใช้บนถนนยิวยิสูใช้บนเตียง ต่อไปครับ ฉันเคยขึ้นชกมาสองไฟท์ และเพิ่งลองคลาสพื้นฐานของมวยไทยมา รอแทบไม่ไหวที่จะฝึกต่อแต่อยากย้ำให้ทุกคนรู้ว่าการหาเรื่องชาวบ้านถือเป็นเรื่องที่โง่มากด้วยเหตุผลหลายอย่าง อย่าฝึกเพราะอยากสู้จงฝึกเพื่อไม่ต้องสู้ ขอเห็นต่อไปครับ ก็รู้แหละว่ามวยไทยยังขาดทักษะการสู้บนพื้นแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วบอกเลยว่าทั้งทรงพลังและใช้งานได้จริงสุดๆท่านต่อไปครับ มวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากมวยโบราณซึ่งทหารไทยใช้มาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสามเพื่อปกป้องแผ่นดินมวยโบราณถือว่าดุดันกว่ามวยไทยสมัยใหม่เพราะเป็นการต่อสู้ที่ใช้จริงบนสนามรบ ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า จุดอ่อนหลักของมวยไทยคือการปล้ำและการล็อกนี่แหละคือสาเหตุที่รถถังแพ้ในการชก เอ็ม เอ็ม เอ ครั้งแรกเขาไม่รู้จะทำยังไงตอนถูกล็อกจากด้านหลังแม้จะเป็นแชมป์มวยไทยก็ตาม ความเห็นต่อไปครับ ก่อนจะกลายมาเป็นกีฬามวยโบราณคือระบบการต่อสู้ระดับทหารการโจมตีรุนแรงหลายอย่างถูกตัดออกไปเพื่อให้เหมาะกับกติกาของกีฬา ท่านต่อไปครับ มวยไทยบวกมวยสากลแท้ๆเท่ากับศิลปะการเอาตัวรอดขั้นสุด ต่อไปครับ จากประสบการณ์ตรงของฉัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เริ่มเตะคนที่มาหาเรื่องเขาจะเริ่มรู้ตัวทันทีเลยว่าเขาทำพลาดเพราะส่วนใหญ่แล้วคนทั่วไปจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสู้ยังไง พวกเขาแค่อยากมีเรื่องทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้อยากสู้เลย ขอเห็นต่อไปครับ สำหรับฉันสไตล์ที่เหมาะกับการต่อสู้บนท้องถนนที่สุดคือ หนึ่ง แบบผสมเช่นยิวยิสูบวกมวยไทย สอง มวยปล้ำ สาม คิกบ็อกซิ่ง สี่ คาราเต้ และ ห้า มวยสากล ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า มวยไทยคือศาสตร์การยืนสู้ที่ดีที่สุดและพิสูจน์ให้เห็นหลายครั้งในยุค แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ทุกวันนี้ศิลปะการต่อสู้แบบยืนหลายแขนงก็ยืมเทคนิคจากมวยไทยไปเยอะมากจนดูคล้ายมวยไทยยิ่งกว่าสไตล์ของตนเองอีก ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อไปครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า มวยไทยยอดเยี่ยมจริงๆ น่าจะเป็นอันดับต้นๆสำหรับการป้องกันตัว ฉันชอบบราซิเลียนจิวจิตสูนะ แต่มันเหมาะกับการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งมากกว่า ส่วนมวยไทยยังเอาอยู่ แม้แต่ต้องเจอกับหลายคนพร้อมกัน ความเห็นต่อไปครับ มวยไทยบวกกับการปล้ำเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเอาตัวรอด เว้นแต่คุณอยากเป็นนักสู้มืออาชีพจริงๆ ต่อไปครับ สำหรับการต่อสู้บนท้องถนน การยืนสู้ได้เปรียบกว่าการปล้ำ ในบรรดาศาสตร์การยืนสู้ทั้งหลาย มวยไทยคือมาตรฐานทองคำที่ศิลปะการต่อสู้อื่นๆมักหยิบไปใช้ ท่านต่อไปครับ มวยไทยเป็นสไตล์ที่ใช้ได้ผลดีบนท้องถนน แม้ว่าการใช้ศอกและเข่าจะต้องเข้าระยะใกล้ แต่จริงๆแล้วก็สามารถใช้เท้าถีบ หรือเตะจากระยะไกลได้เหมือนกัน ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า มวยไทยนั้นยอดเยี่ยม แต่จะสมบูรณ์ที่สุดเมื่อจับคู่กับบราซิเลียนจิวจิตสู เพราะศิลปะการต่อสู้ส่วนใหญ่จะได้ผลดีที่สุดเมื่อรวมทักษะการยืนสู้และการต่อสู้บนพื้นเข้าด้วยกัน ขอให้เห็นต่อไปครับ จริงๆแล้วมวยไทยโบราณในยุคสงครามมีการเคลื่อนไหวบนพื้นด้วย แต่ปัจจุบันหายไปเพราะมวยไทยกลายเป็นกีฬาและกติกาไม่อนุญาตให้โจมตีบนพื้นได้อีกต่อไป ท่านต่อไปครับ มวยไทยดูเหมือนจะเป็นศาสตร์การต่อสู้เดียวที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับต่อสู้บนท้องถนน เพราะถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายจริงจัง คนธรรมดาโดนเตะเข้าจังๆ มีสิทธิ์นอนกองอยู่กับพื้นได้เลย แล้วเราก็แค่เดินจากไป และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ โดยส่วนตัวเชื่อว่ามวยไทยเหมาะที่สุดกับการต่อสู้บนถนน เพราะไม่มีท่าซับซ้อนแบบล็อก submission และสามารถน็อกได้เร็ว เพื่อหนีจากการโดนรุมได้อีกด้วย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นที่น่าสนใจบางส่วน การต่อสู้ไม่ใช่เรื่องที่สวยงาม และไม่ควรเป็นทางเลือกแรก แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ จงพร้อม เพราะสิ่งที่คุณฝึกมาในยิม อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย มวยไทยไม่ได้สอนแค่การต่อสู้ แต่สอนให้รู้ว่า เมื่อไหร่ควร หรือไม่ควรสู้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับการต่อสู้บนท้องถนน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่อดรนทนฟังกันมาจนจบคลิป หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอใช้ได้แล้วล่ะก็ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ